เป็นกำลังใจพี่ณิชานะคะนี่
คนของจริง ออร่าออใจอ่ะ
สู้ๆนะคะพี่ณิชา
สู้ๆนะคะพี่ณิชา
พี่ณิชาสู้ๆนะคะ
อุ้ยสวย สวยยันในเงาสวยยันอู้ คนอะไรสวยขนาดนั้น
วันนี้เป็นกำลังใจให้พี่ณิชานะคะนี่เธอคนนั้นคือฉันอีกคน
กำลังใจพี่ณิชาอยู่นี่จ้า
จ้า นี่อะไรคะนี่นี่อะไร
น้องหมากันไหม ยังไม่รู้เลยค่ะอุ้ยน้องณิชาน่ารักมาก
ไอ้หลบเด้อไอ้
เข้าตรงนี้
ได้จ้ะ
ณิชา
เขาถ่ายรูปอยู่
สู้ๆนะ
สวยมากวันนี้
สวยมาก
ว้าย
High fashion มาก
กระเป๋าก็สวยกระเป๋าก็สวย
เออ <laughs> Thank you <laughs> Thank you <laughs>
ขายของเก่งสุด
ขายของเก่งสุดเอาเดินมาขายของตรงนี้มาลูกมา
ขอดูใกล้ๆหน่อย
เออน่ารักอ่ะ
เชอรี่ที่กระเป๋าน่ารักมาก
เออ เออนั่นแหละถูกต้อง
เอาพี่ณิชาขายกระเป๋า
ณิชา
ตรงนี้หน่อยลูก